กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ หวยซองสายฟ้าผ่านะครับ หวยซองสายฟ้าผ่านะครับ งวดนี้ให้มานะครับ บนนะครับให้หลักหนึ่งนะครับ ชอบหนึ่งจัดเลยนะครับ เด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า นะครับ สามตัวนะครับ สามหนึ่งหก ศูนย์หนึ่งสี่ สองหนึ่งเก้า สามหนึ่งหก ศูนย์หนึ่งสี่ สองหนึ่งเก้า ล่างนะครับ ให้หลักห้านะครับ เด่นห้าวิ่งห้านะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ ตาเมาะให้โชคนะครับ ชุดบนล่างนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ บนนะครับให้หลักห้านะครับ ห้าแปดห้า ห้าเจ็ดห้า ห้าห้าเก้า ห้าห้าหนึ่ง ห้าห้าศูนย์ ห้าหกแปด นะครับ สองตัวนะครับท่านผู้ชม แปดสาม แปดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกสาม หกสี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ตาเมาะให้โชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหน สำนักไหน จัดเลยนะครับท่านผู้ชม ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ฝ่ายนะครับ ให้มานะครับ สามตัวให้มา สามชุดนะครับ ให้หลักสามมานะครับ เด่นสามวิ่งสามนะครับ หนึ่ง สาม ห้า สาม ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม นะครับ สามตัวนะครับ สองตัวนะครับ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ฝ่ายนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม